เวลาในโลกมนุษย์ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประเดี๋ยววันประเดี๋ยวคืน เวลาที่ผ่านไปก็ไม่ผ่านไปเปล่า ยังได้นำเอาความแก่ชรา ความเสื่อมของสังขารมาให้ สำหรับชีวิตของนักสร้างบารมีนั้น ต้องไม่ปล่อยให้สังขารเสื่อมไปเปล่าๆแต่จะต้องสร้างบุญไปพร้อมๆกับเวลา ที่ล่วงเลยไป ยิ่งอายุเพิ่มบุญบารมีก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆการใช้ชีวิตที่ผ่านไป ด้วยการสร้างบุญอย่างนี้ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เกิดมาอย่างมีคุณค่า ได้ใช้ชีวิตคุ้มค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา มีวาระแห่งสุภาษิต ที่ปรากฏอยู่ในสัพปริสสูตรความว่า สัพพบุรุษผู้ครอบครองทรัพย์ ย่อมเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เทวดา ย่อมรักษาเขาผู้อันธรรมคุ้มครองแล้ว เป็นพหุสูตร สมบูรณ์ด้วยศีลและความประพฤติ เกียรติย่อมไม่ละผู้ตั้งอยู่ในธรรม ใครจะสามารถติเตียนผู้ตั้งอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีล มีวาจาสัตย์ มีหิริในใจ เปรียบเหมือนแท่งทองชมพูนุช แม้เทวดาก็ชื่นชม แม้พรหมก็สรรเสริญ สัตบุรุษทั้งหลายในโลกนี้น่ะ เป็นผู้ที่มีดวงปัญญาแจ่มใส สามารถแยกแยะได้อย่างแจ่มแจ้งทีเดียวว่า สิ่งใดเป็นประโยชน์มาก สิ่งใดน่ะเป็นประโยชน์น้อย หรือสิ่งใดไม่เป็นประโยชน์เลย จะรู้แจ้งทั้งในโลกนี้ และหนทางที่จะไปสู่ปรโลก ผู้เป็นสัตบุรุษ แม้เมื่อมีทรัพย์เกิดขึ้นแล้ว ก็จะมองทรัพย์ทั้งหลายนั้น เป็นเพียงแค่อุปกรณ์ที่จะส่งเสริม ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย และเป็นของที่จะเอามาใช้ สร้างบารมี ทำประโยชน์ใหญ่ให้เกิดขึ้น แก่หมู่ชนเป็นอันมาก บัณฑิตนักปราชญ์ เมื่อมีทรัพย์ ก็จะไม่รู้สึกหวงแหนหรือตระหนี่เลย แม้แต่นิดเดียว พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นสัตบุรุษ เพราะทุกภพทุกชาติที่ท่านเกิดมานั้น ไม่เคยมีเลยที่เมื่อมีทรัพย์แล้ว ท่านจะเกิดความรู้สึกตระหนี่ มีแต่ให้กับให้ ตัวท่านนั้นมุ่งพระโพธิญาณอย่างเดียว เอาทรัพย์เป็นเครื่องมือ ในการสร้างบารมีเท่านั้น ในความคิดของนักสร้างบารมี ทรัพย์ที่มีอยู่ มีไว้ก็เพื่อสร้างบารมี ลูกๆจะได้เห็นตัวอย่าง ของนักสร้างบารมีทั้งหลายในกาลก่อน ที่หลวงพ่อ ได้นำมาเล่าให้ฟังหลายครั้ง ก็จะพบว่า ทุกๆครั้งที่ท่านเหล่านักสร้างบารมีทั้งหลาย มีท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้น ท่านจะสละทรัพย์เพื่อเป็นประโยชน์ใหญ่ ต่อมวลมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทานแก่ชนทั้งหลาย หรือทุ่มเงินจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างมหาวิหารเชตวัน อันเป็นอารามสำหรับเผยแผ่ธรรมะในยุคนั้น ทรัพย์ที่เกิดขึ้นสำหรับสัตบุรุษ จึงเป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่มหาชนเป็นอันมาก ต่างจากเราอสัตบุรุษนะจ๊ะ คนเหล่านี้ จะใช้ทรัพย์ไม่เป็น เป็นผู้ที่ใช้ทรัพย์เพื่อความเดือดเนื้อ ร้อนใจสำหรับคนหมู่มาก ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นเลย เหมือนเรื่องราวเหตุการณ์ที่ลูกๆ ต่างก็รับรู้รับทราบกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะ เอาทรัพย์มาใช้ไม่ถูกทาง หลักในการใช้ทรัพย์ในพระพุทธศาสนาของเรานะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัส สั่งสอนไว้เช่นกัน ซึ่งเป็นพุทธดำรัสที่หลวงพ่อคิดว่า มีประโยชน์กับลูกๆเป็นอย่างมาก เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ตอนนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน ท่านอนาถาบิณฑิกาเศรษฐี อริยสาวก ผู้เปี่ยมไปด้วยศรัทธา ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาถึงที่ประทับ ท่านมหาเศรษฐีเป็นผู้ที่รักบุญ และเป็นต้นแบบแห่งการสร้างบารมีอย่างแท้จริง อย่างที่ลูกๆทุกคนได้รับรู้ รับทราบนั่นแหละ ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ท่านไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่า ท่านจะสร้างบารมีทุกๆวันทีเดียว ยามเช้าก็ถือภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสมณเณร ที่มหาวิหารเชตวัน ยามค่ำก็หิ้วน้ำปานะมาถวาย เมื่อมีผู้อนาถา ไม่มีอาหารกินผ่านมา ท่านก็จะให้ทาน ท่านจะใช้ทรัพย์ที่มีอยู่บำเพ็ญบุญอยู่อย่างต่อเนื่อง กิตติศัพท์อันงดงามของท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนี้ ได้ขจรกระจายไปทั่วชมพูทวีป พอท่านเศรษฐีเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาถึงที่ประทับแล้ว ก็ได้ถวายบังคม และนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระบรมศาสดาทอดพระเนตรท่านเศรษฐี ทรงทราบดีถึงความที่ท่านเศรษฐี เป็นนักสร้างบารมีอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทรงปรารถนาที่จะให้ท่าน อนาถบิณฑิกเศรษฐี ทราบถึงวิธีที่จะถือเอาประโยชน์จากทรัพย์สมบัติ ที่ตัวเองมีจึงตรัสว่า ดูก่อนคหบดี ท่านทราบไหมว่าการที่จะถือเอาประโยชน์อย่างแท้จริงจากทรัพย์ ที่มีอยู่นั้นควรทำอย่างไร ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเมื่อถูกถามอย่างนั้นก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์นั้นไม่อาจทราบได้ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกข้าพระองค์ด้วยเถิด เพื่อจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องพระเจ้าค่ะ พระดำรัสของพระบรมศาสดา ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าต่อไปนี้น่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเป็นแนวทางที่จะทำให้พระสาวก ได้ใช้จ่ายทรัพย์เป็น ใช้จ่ายอย่างถูกวิธี ไม่สุรุ่ยสุร่ายเสียประโยชน์ไปเปล่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็ตรัสว่า ดูก่อนคหบดี ประโยชน์ที่เราจะถือเอาได้จากโภคทรัพย์สมบัติ ที่เรามีอยู่นั้นน่ะ มีอยู่ห้าประการ ห้าประการ ใครก็ตามที่ทำได้ทั้งห้าประการนี้ก็เท่ากับว่า ได้รับประโยชน์อย่างสมบูรณ์ทีเดียว แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อไปว่า ประโยชน์ห้าประการที่ตถาคตกล่าวถึงนั้นก็คือ พระอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมใช้จ่ายโภคทรัพย์ ที่ตนเองหามาได้ด้วยความยากลำบาก สะสมขึ้นด้วยกำลังเรี่ยวแรง อาบเหงื่อต่างน้ำ ได้มาโดยชอบธรรม ย่อมใช้ทรัพย์เหล่านั้นเลี้ยงตนเองให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำสำราญ เลี้ยงบุตรภรรยา ทาสกรรมกร คนใช้ให้เป็นสุข นี้เป็นประโยชน์ที่จะถือจาก โภคทรัพย์ ข้อที่หนึ่ง ดูก่อนคหบดี นอกจากเลี้ยงตนเองและบุตรภรรยา ทาสกรรมกร คนใช้ให้เป็นสุขแล้ว พระอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ก็ย่อมจะใช้จ่ายโภคทรัพย์ทั้งหลาย ที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก สะสมด้วยกำลังแขน อาบเหงื่อต่างน้ำ แสวงหามาได้โดยชอบธรรม เลี้ยงมิตรสหายให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ บริหารให้เป็นสุขสำราญ นี่ก็เป็นประโยชน์ ที่จะพึงถือเอาจากโภคทรัพย์ข้อที่สอง ดูก่อนคหบดี อีกประการหนึ่ง อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ นอกจากจะถือเอาประโยชน์จากทรัพย์ คือใช้จ่ายทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ทั้งสองประการแล้ว ก็จะใช้ทรัพย์ที่ตัวเองหามาได้ โดยชอบธรรม ได้มาโดยธรรม ป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟ น้ำ พระราชา โจร หรือทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก ทำตนให้สวัสดี นี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาจากทรัพย์ ใช้จ่ายทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ข้อที่สาม อีกประการหนึ่ง เมื่อทั้งสามข้อนั้นแล้ว ก็ย่อมจะถือประโยชน์จากทรัพย์ด้วยการทำพลีกรรมห้าประการคือ ญาติพลี บำรุงญาติ อติ ทิพลี ต้อนรับแขก ปุพพเปตพลี ทำบุญอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับ ราชพลี บริจาคทรัพย์เพื่อส่วนรวม และเทวดาพลี ทำบุญอุทิศให้เทวดา นี่ก็เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาจากทรัพย์ข้อที่สี่ ดูก่อนคหบดี เมื่ออริยสาวกทำสิ่งทั้งสี่อย่างแล้ว ประการสำคัญที่สุดก็คือ อริยสาวก ย่อมใช้จ่ายทรัพย์ของตนเอง บำเพ็ญทักษิณาทาน เกื้อกูลในหนทางสวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปด้วยดี ในสมณพราหมณ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ มุ่งที่จะดับทุกข์ให้หมดสิ้นไป นี้เป็นข้อที่ห้า ใครก็ตามที่ใช้จ่ายทรัพย์บำเพ็ญประโยชน์ทั้งห้าประการนี้สมบูรณ์ ย่อมไม่เดือดร้อนทั้งในภพนี้และภพหน้า เพราะตนเองได้ถือเอาประโยชน์จากทรัพย์อย่างแท้จริง ท่านเศรษฐีพอได้ฟังพระดำรัสอย่างนี้ก็มีปิติ เบิกบานถึงการกระทำ ของตนเองยิ่งนัก เพราะท่านบำเพ็ญได้อย่างสมบูรณ์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระบรมศาสดาของเรานั้นน่ะ ได้ตรัสแนวทางในการใช้ประโยชน์ จากทรัพย์ที่มีอยู่ อย่างแจ่มชัด มีทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ที่ผู้อื่นจะได้รับ มีทั้งประโยชน์ในภพนี้และประโยชน์ในภพหน้า เมื่อลูกๆทุกคนทราบกันอย่างนี้แล้ว หลวงพ่อก็หวังว่า ลูกๆจะได้ใช้ทรัพย์ของตนเป็น ใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ อย่าตกอยู่ในความประมาท หากปรารถนาจะสร้างหนทางสวรรค์และนิพพานแล้ว ก็อย่าตระหนี่ เพราะการบำเพ็ญบุญนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของเรานะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์